เอาล่ะ เห็นเปิดตัวแบบนี้นะ อย่าเพิ่งแปลกใจนะว่าทำไมแบบวันนี้ทำไมถึงแบบมองแปลกๆนะ เพราะว่าของที่โนมี่จะนำมารีวิวในวันนี้ เรียกว่าแค่ชื่อเนี่ยก็เรียกว่าแบบสะดุดหูแล้วนะ เพราะว่าชื่อของแบรนด์เขาเนี่ยก็คือ Mongrang นั่นเอง แน่นอนว่าวันนี้โนมี่มีตัวของลิปนะ ตัวนี้จะเป็นลิปสติกที่เป็น liquid matte จาก Mongrang มารีวิวให้ดูทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีเยอะกว่านี้อีกนะ ตัวของตัวของ Liquid Matte Lipstick จาก Mongrang เนี่ยเขาก็ออกมาทั้งหมด รุ่นนี้จะมีทั้งหมด สิบห้า สีด้วยกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยโนมี่คัดมาให้ประมาณ ห้า สีเนาะ เป็นการแบบสวอชสี แล้วก็เดี๋ยวทาปากให้ดูว่าตัวของ Lip Liquid Matte จาก Mongrang เนี่ยสีจะสวยงามขนาดไหนบ้างนะ พูดถึงตัวของลิปสติกจาก Mongrang เนี่ยเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นลิป matte ขั้นสุดนะ ต้องเรียกว่าเป็นสีสวยแล้วก็เกลี่ยง่ายเป็นเนื้อเนียนนะ แล้วก็เรียบเนียนไปกับริมฝีปากของเราได้ดีมากๆเลยนะ ต้องเรียกว่า ดีงามมากๆ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ย ราคาต้องเรียกว่าเป็นราคาที่น่ารักมากๆ ราคาไม่ถึงร้อยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ชื่นชอบในการทาลิปสติก แล้วก็ชอบในการแบบแต่งแต้มริมฝีปากอยากได้ปากที่แบบสีสวย ต้องเรียกว่าแบบเจ็ดวันก็ไม่ซ้ำสีนะ จัดไปเลยจ้ะ Mongrang แบบนี้ เอาล่ะ ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งลิป matte ที่ให้ pigment เนื้อสีที่เรียกว่าสวย แล้วก็โดดเด่นชัด แล้วก็ติดทนนานตลอดวันด้วย วันนี้เนี่ยโนมี่นำมารีวิวให้ดูทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะ แต่ว่าสีแต่ละสีนี่ก็จะมีแบบความใกล้เคียงกันนะ อาจจะมีเบอร์บางเบอร์ที่แบบ ใกล้ๆกันนิดนึง สีที่ออกที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นสีตั้งแต่สีที่ออกแบบส้มพีชๆหน่อย ไปจนถึงสีชมพู แล้วก็สี ออกสีแดงเข้มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็ต้องเรียกว่าสวอชกันไปนานๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อคลิปครั้งนี้นะ ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นแบบเติมปากกันแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วโนมี่มีโอกาสได้นำตัวของลิปสติกมารีวิวให้ดูในหลากหลายคลิปแล้วเนาะที่ผ่านมา แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยต้องเรียกว่า อ่าไหนๆก็มีโอกาสได้นำลิปสติกมาลองแล้ว อาจจะเป็นแบบเป็นแบรนด์เดียวกันแบบนี้ หรือว่าก็จะเป็นแบบ ที่เป็นคละแบรนด์ก็เดี๋ยวต้องติดตามดูเนาะ อาจจะมีทำคลิปออกมาเรื่อยๆก็แล้วกันนะ เอาล่ะวันนี้ก็เรียกว่าประเดิมเติมปากของเราด้วย Mongrang ก็แล้วกันนะ ต้องเรียกว่าวันนี้ฉันก็ต้อง Mongrang Mongrang นะ แต่ว่าไม่ได้หาเรื่องแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ก็คือมีตัวของลิป เนื้อ matte แบบนี้นะ มีจะเริ่มที่เบอร์ศูนย์หนึ่งก่อนละกันนะ เบอร์นี้เลยนะ เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนั่นเอง จะบอกว่าตัวของแท่งลิปสติกเนี่ยเขาก็ทำมาออกได้แบบ น่ารักกำลังดีนะ ประมาณแบบปริมาณประมาณสองกรัมนั่นเอง แล้วก็ขนาดแท่งก็เรียกว่าสามารถพกพาแล้วก็แบบนำไปใช้ได้แบบในระหว่างวันได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวโนมี่จะลองดูก่อนสำหรับ เบอร์ศูนย์หนึ่งนั่นเอง เอาล่ะ อืม จะบอกว่าสีก็คือสีออกส้มแล้วก็ส้มแบบ ส้มแบบชัดมากๆเลยนะ จะออกส้มแดงนั่นเองต้องเรียกว่าสี เม็ดสีก็คือจัดเต็ม pigment จัดเต็มมากๆเลย มาถึงเบอร์ต่อไปนะ เบอร์ต่อไปที่โนมี่จะนำมา สวอชให้ดูเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ที่ขึ้นมาหน่อยก็คือจะเป็นเบอร์ศูนย์สี่นั่นเอง ถามว่าฉันเลือกจากอะไร ฉัน ฉันพูดตรงๆนะว่าว่าตอนที่ฉันไปซื้อที่ร้านเนี่ย อันนี้โนมี่ซื้อมาจากร้าน อี แฟนบอย นั่นเองก็เรียกว่าเขามีแบบ ใน shelf ก็คือหลายสีมากๆ แต่ว่าเราก็จะเลือกจากสีที่เรารู้สึกว่าเออเราแบบ เราชื่นชอบแล้วก็มีจริงๆอยากมีลิปสติกที่สีคล้ายๆกันเยอะมาก แต่เราก็จะทาแบบวนเวียนอยู่กับ สีที่เราแบบ ชื่นชอบอยู่ไม่กี่สีนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นสีเบอร์ศูนย์สี่นะ เดี๋ยวจะลอง สวอชดูตัวนี้สีนี้ก็คือสวยมาก สีก็คือเรียกว่า pigment เนี่ยก็คือ ถ้าทาไปที่ปากเนี่ยก็น่าจะเรียกว่ากลบตัวของเนื้อปากเราไปได้แบบเกือบหมดเลยนะ ตัวนี้ก็จะออกเป็นสีออก ที่เป็นแบบส้มๆอมชมพูหน่อยๆนะ ตัวนี้ก็ต้องเรียกว่า ได้ใจมากแม่ เรียกว่าโดดเด่นเห็นแต่ไกล ถึงสีต่อไปบ้างนะ สีต่อไปก็จะเป็นเบอร์ศูนย์เจ็ดนั่นเองนะ ศูนย์เจ็ดก็จะออกเป็นสีออกชมพูชมพู หน่อยๆนะ เดี๋ยวโนมี่จะลอง ตรงนี้ให้ดู อุ้ยแต่จะบอกว่า ฉันเฟลนะ โอ้ตายแล้วจะบอกว่า ตัวของลิปตัวนี้เนี่ย คือ ฉันแกะออกมาแล้วทำไมมันแห้งล่ะ มันแห้งละหนู <laughs> คือออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยนะ โอ้ยตายแล้ว เฟลมากๆเลยอ่ะ สีก็คือแบบ มันแห้งติดแบบติดตัวของ applicator แบบนี้ไปแล้วนะ มัน มันรู้สึกว่าเหมือนมันจะเปิด ไม่แน่ใจว่าเก็บมานานหรือว่าเปิดใช้งานมาแล้วนะ แต่ว่า เท่าที่ดูเนี่ย จากข้างหลังนะ มันก็เรียกว่ามันก็ยังไม่ได้หมด ใกล้จะหมดอายุในเร็วนี้นะ แต่แบบ อุ๊ยเสียดายจังเลยอ่ะ สีนี้ก็คือแบบดูจากข้างนอกคือสีสวยมากเลยนะ แต่ว่า ฉันแกะออกมาแล้วก็แบบเป็นแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้ก็ ไม่โอเคเท่าไหร่ สีถัดไปเนี่ยจะเป็นเบอร์ จะเป็นเบอร์หนึ่งสามนะ ตัวนี้ก็จะออกสีแบบเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆนะ นะ เดี๋ยวจะลอง สวอตไปที่ มือแบบนี้ เป็นสีที่เรียกว่า เรียกว่าเป็นแบบ ฟาด ฟาดอย่างเดียวเลยนะ ถ้าเป็นสีเนี้ย ก็คือแบบเข้มแบบได้ใจมากๆเลยนะ อันนี้ก็ต้องเรียกว่ามันจะออกมีความเป็นน้ำ เป็นน้ำตาลแบบเข้มๆ ก็ต้องเรียกว่าให้ให้เราดูแบบ วันไหนอยากจะดูเฟี้ยว อยากจะดูลึกลับนะ อยากจะดูแบบเป็นคนดุๆนะ สีนี้ก็คือได้เช่นเดียวกัน โอเค มาปิดท้ายกันที่สีเบอร์หนึ่งห้านั่นเองนะ เบอร์สิบห้าก็ ตัวนี้ก็จะออกแดงๆนะ แดงๆส้มๆ หน่อยๆ มันก็จะมีความกลิ้งตลอดเลยนะ สีนี้ก็เรียกว่าสวยงาม ไม่แพ้กันเลยนะ ตัวนี้จะออกแดงเข้มขึ้นมาหน่อย คือถ้าเทียบกับเบอร์เบอร์ศูนย์สี่ตรงนี้กับเบอร์หนึ่งห้าจะจะมีความใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าศูนย์สี่เนี่ยจะออกชมพู แต่ว่าหนึ่งห้านี่มันก็จะมีความออกสีแดงๆหน่อยนะ ก็ต้องเรียกว่าสวยทุกสีเลย ก็คือจากที่สวอชมา มีแค่สีเบอร์ศูนย์เจ็ดนั่นเองนะ ที่เรียกว่าฉันแกะออกมาแล้วฉันแบบ ฉันอึ้งไปเลยนะ เพราะว่าแบบมันแห้งไปเลย ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ยังมีเหลืออีกสี่สีเนาะที่ที่จะแบบลองทาให้ดูกันแล้วกันนะอ่ะได้เวลาแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มกันที่สีแรกเลยก็คือเบอร์ศูนย์หนึ่งนั่นเองนะ เบอร์ศูนย์หนึ่งที่ลองดูให้ดูเมื่อกี้เนี่ยก็คือจะเป็นสีข้างบนสุด ตัวนี้นะโนมี่ก็ค่อนข้างชอบเลยนะ เพราะว่าสีเขาจะออกดูเป็นความแบบ ดูมีความส้มๆอีกหน่อยนะ อันนี้เวลาทาต้องบอกก่อนว่าบางคนถ้าอยากได้แบบปากแนวแบบเกาหลีนะ สามารถแบบทาแล้วก็เขาเรียกว่าเอานิ้วเกลี่ยไปให้มันฟุ้งๆได้นะ แต่ว่านี่โนมี่จะลองทาแบบเต็มปากให้ดูจะดูว่าสีเป็นยังไงบ้างนะ คือตัวนี้มันเป็นลิปแมทแต่ว่ามันไม่รู้สึกว่าแห้งเลย คือถ้าเทียบกับในเรื่องของราคานะ ต้องเรียกว่าโอเคเลยอะไม่หนักปากแล้วก็สีสีก็มีความสวยชัด ตัวนี้ก็จะออกแบบส้มๆหน่อยนะ ก็ต้องเรียกว่าทาไปแล้วนะทำให้หน้าเราก็ดูแบบสว่างดูไบรท์ขึ้นด้วยนะ เรียกว่ามันก็ยังมีความเห็นเป็น เป็นร่องของปากเราอยู่เนาะ มันก็ไม่ได้แบบว่าแบบกลบไปแบบสนิทขนาดนั้น อันนี้โนมี่ลองทาไปแบบเมื่อกี้ประมาณสักประมาณหนึ่งนาทีละสำหรับความแมทนะ โนมี่ก็เรียกว่าเออให้เขาให้ในเรื่องของความเบา เบาสบายปากรู้สึกว่ามันไม่ไม่ได้แบบไม่ได้อันนี้มาก แต่เรื่องของความแห้งเนี่ย เมื่อกี้ตอนทาครั้งแรกเนี่ยมันมันมันจะมีความเบาเนาะแต่ว่าพอผ่านสักแบบระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะแอบแอบแห้งๆหน่อยแต่จะไม่ไม่ได้แห้งมากจนเกินไป แต่โดยรวมแล้วเนี่ยสีนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าโอเคเลยนะโนมิชอบมากๆเพราะว่ามันมีความแบบ แบบเกาหลีอ่ะเป็นแบบสีแบบเกาหลีเกาใจอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าก็เป็นสีที่โอเคเลยสำหรับโนมี่นะสำหรับเบอร์ศูนย์หนึ่งนั่นเองเอาล่ะมาต่อกันที่สีถัดไปเลยนะเมื่อกี้ก็คือลองลองใช้ตัวของแบบว่าทิชชู่เนี่ย ซับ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 นะ ในส่วนของสีแรกไปตอนแรกนะคิดว่าแบบ อาจจะมีความออกล้างออกยากนิดนึงนะแต่ว่าพอแบบ ลองใช้ทิชชู่เปียกเช็ดไปแล้วเนี่ยก็เรียกว่าออกออกง่ายเช่นเดียวกันนะก็เรียกว่าโอเคเลยมาต่อกันที่สีเบอร์ศูนย์สี่บ้างนะว่าทาไปแล้วเนี่ยสีจะเป็นยังไงบ้างนะ อืม จะสัมผัสได้ถึงความแซ่บเลยนะสีนี้ก็คือแบบแซ่บมาก แล้วก็อย่างหนึ่งที่โนมิชอบนะก็คือตัวของ applicator เขาทำมาเป็นแบบ ขนาดกำลังดีนะไม่ได้ ไม่ได้ดูแบบใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปอะไรเงี้ยก็เวลาที่ทาปาก ไปที่ปากแล้วมันก็มีความแบบ ทาได้ง่ายด้วยนะ สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เรียกว่า มันมีความออกแนวแบบ ชมพูแบบชมพูนีออนอะแบบส้มแบบส้มชมพูนีออนไปเลยนะอันนี้ก็ต้องเรียกว่าใครที่เป็นสายแบบ สายตี้นะสายไปแบบเฮฮาปาร์ตี้กับ แก๊งเพื่อนๆเนี่ยก็ เรียกว่าสีนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะใครที่แบบชอบไปเที่ยวแบบ กลางคืนนะแบบสถานที่แบบยามราตรีนะต้องเรียกว่าอ่ะใครไม่มองไม่มองสีปากเนี่ย ให้มันรู้ไปนะเพราะว่าตัวนี้ก็คือแบบ สีปากก็คือเด่นชัดมากๆเลยนะ แต่ก็คือถือว่าเป็นสีที่สวยมากๆเลยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่เรียกว่าโอเคมันทำให้เราดูแบบ หน้าเราดูสว่างแต่ว่าในเรื่องของสีก็จะมีความจัดเต็มนิดนึงเนาะมันก็จะเหมาะกับการแบบ ไปเที่ยวเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนมากกว่านะแต่ว่าแบบถ้าทาไปแบบ ชีวิตประจำวันฉันก็รู้สึกว่ามันก็มีความแบบเออเธอเธอต้องเป็นคนแซ่บพอสมควรเลยนะ <laughs> ในการทาแบบว่าในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย ก็ถือเป็นหนึ่งสีที่สวยมากๆเลยนะ ในส่วนของ pigment เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่ากลมกลืนแล้วก็ เข้ากับตัวของเนื้อปากได้ดีเลยนะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีความเป็น ร่องๆหน่อยๆนะ แต่ว่าถือว่าไม่ได้เยอะมากๆ ดูแล้วโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลย อ่ะมาต่อที่สีถัดไปกันเลยนะ สีถัดไปก็จะเป็นเบอร์หนึ่งสามนั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีที่ออกสีแบบ น้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆนะ เดี๋ยวโนมิจะลอง ทาเลยนะ เป็นสีที่ให้อีก feel หนึ่งเลยนะ ถ้าเทียบกับสี เบอร์ศูนย์สี่เมื่อสักครู่หนึ่งนะ นี่ก็จะเป็นออกแนวแบบ น้ำตาล น้ำตาลแต่มันไม่ได้เป็นน้ำตาลที่ดูแบบ ดูเป็นแบบแฟนซีมากนะ ถือว่าโอเคเลยสำหรับสีนี้นะ มันมีความเป็นแบบ เป็นน้ำตาลแบบ natural อ่ะ มันจะมีให้ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นสีแนวแบบ แบบ earth tone earth tone หน่อยๆนะ แต่ก็ดูว่ามันเป็นการแบบ ปากของเรามันก็จะมีความเป็นอีกหนึ่งหนึ่ง step นะ มันจะมีความแบบเข้มๆขึ้นมาหน่อยนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบ สีที่ดูแบบ แรงแบบอย่างที่อย่างที่เห็นเมื่อตอนสักครู่นี้ตอนที่สวอตกับ ตรงแขนนะ มันจะมีความรู้สึกว่าอุ้ยมัน สีมันก็ดูน้ำตาลจัดอยู่นะ แต่ว่าพอทาไปที่ปากแล้วเนี่ย เออ มันมันเข้ากับปากเราได้ดีทีเดียว ถ้าเทียบกับตัวของ ลิปนั้นของ Huda Beauty นะโนมีเคยเคยนำตัวของลิปสติกของ Huda Beauty ที่เป็นสีออกน้ำตาลอย่างเงี้ยมาตัวนั้นอะ สีก็คือจะแรงกว่านี้นะ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่า ดูแบบไม่ได้แรงมาก แล้วก็ เนื้อของ ลิปสติกเนี่ยตัวเนี้ยสีเนี้ยถือว่าโอเคเลยก็คือ มีความกลืนไปกับปากของเราได้ดีมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีที่เรียกว่า เออ ถ้าถ้าจะเป็นแบบทาแบบ ทาตอนกลางวันก็ก็ได้นะเธอ เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ สีมันไม่ได้แปดแบบเท่ากับสีเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะ ก็ถือว่าเออ เกินคาดนะสำหรับสีนี้ก็ โอเคเลย เอาล่ะมาถึงสีเบอร์สุดท้ายแล้วนะ ก็คือสีเบอร์หนึ่งห้านั่นเองนะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นเบอร์แบบ สุดท้ายท้ายสุดเลย แล้วก็ในทั้งหมดเฉดของ Mongrang เนี่ย สีนี้ก็จะเป็นสีสีสุดท้ายด้วยนะ ก็เดี๋ยวลองดูก็แล้วกันนะว่าพอทาไปกับปากแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ เอาละ ตัวนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกว่า ให้ความนุ่ม ให้ความนุ่มกับปากของเรามากกว่าสีอื่นๆเลยนะ ที่นำมา ทาให้ดูก่อนหน้านี้นะ ตัวนี้ต้องเรียกว่า รู้สึกว่านุ่มสุดแล้วอะมันมีความนุ่มแต่ว่าตัวของสี สีต้องเรียกว่าเป็นสีที่ออกแนวแบบ แดงๆนะ แต่มันจะมีความแดงๆอมส้มอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเทียบกับเบอร์ศูนย์สี่เมื่อตะกี้นะ มันจะมีความลูกผสมระหว่างแบบเบอร์ศูนย์หนึ่งและเบอร์ศูนย์สี่ ตัวนี้จะอยู่แบบตรงตรงกลางนะ คือเรียกว่า ไม่ได้ไปแบบ ไม่ได้ไปแบบแปดเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบว่าออกแบบ soft ขนาดนั้นนะ แต่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสีที่สวยมากๆเลยนะ ทาไปแล้วก็ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ช่วยให้แบบ เมคอัพของเรานะ ทั้งหมด overall ของเรามันดูแบบโดดเด่นชัดยิ่งขึ้น ก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสีที่ นำมาปิดท้ายได้แบบสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะ โอเค หลังจากที่ได้ลองทาลิปสติกไปแล้วนะ Liquid Lip Matte จาก Mongrang นั่นเองต้องเรียกว่าเป็นลิปสติกที่เรียกว่าสีสวยมากๆเลยนะ สีสวยเด่นชัดทุกสีเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ ลองทาไปแล้วก็ต้องเรียกว่าเออมันมีความแบบ หลากหลายโทนหลากหลายสีเลยนะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นสีที่สวยมากๆเลย แอบหักคะแนนนะ ฉันเสียดายตรงที่ว่าแบบ ฉันซื้ออันนี้มาแล้วมันมันแห้งอ่ะ คือ <laughs> อันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามีความผิดพลาดของแบบสต็อกหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าแบบ สีเนี้ยจริงๆอ่ะสีนี้ถ้าเอามาทาก็น่าจะสวยนะ เพราะสีเนี้ยมันจะมีความบอกเป็นแบบชมพูชมพูไปเลยนะ ก็ แนะนำกันแล้วกันนะ ใครที่สั่งซื้อหรือว่าไปซื้อที่ร้านนะ ถ้าซื้อที่ร้านเนี่ยมันอาจจะเช็คได้ที่แบบที่ shelf นะ แต่ว่าสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยโนมี่ไม่แน่ใจเลยว่าสามารถเช็คได้ขนาดไหน เพราะว่า อ่าถ้าตัวถ้าสังเกตดูเลยตัวนี้มันจะมีความแบบแห้งๆแตกๆนะ ก็เรียกว่าลองไปดูก็แล้วกันนะ แต่ว่าด้วยของราคาเนี่ยต้องเรียกว่าราคาเขามาแบบ ไม่ถึงร้อยนะ ราคาแบบน่ารักน่ารักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ไปดูกันเองเอาเองแล้วกันนะว่าแบบสีแบบไหนที่เรียกว่าแบบถูกใจ ขนาดไหนนะ แต่ว่าสีสีที่นำมา รีวิวให้ดูกันในวันนี้เนี่ย ถ้าให้คะแนนเนี่ยโนมี่ให้ สีเบอร์หนึ่งสามเยอะที่สุดนะ เพราะว่า มันเป็นสีที่ตอนที่ลงตรงตรงแขนเนี่ยสีมันเข้มนะ แต่พอลงไปที่ปากแล้วเนี่ยมันมีความ สีมันกลืนไปกับปาก แล้วมันมีความเป็นแบบ เออ มันดูไม่ไม่แปลกมากจนเกินไปนะ เป็นอีกหนึ่งสีที่โนมี่ชอบมากๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้เอามาทาบ่อยๆ มากๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็น ลิปสติกทั้งหมดสี่แท่งที่นำมารีวิวให้ดูกันแล้วกันนะ ใครชื่นชอบสีไหนก็ลองไปสวอชสีดูที่ร้านได้ หรือว่าจะลองแบบ ลองมาทาได้นะ ในราคาน่ารักน่ารักแบบนี้ จริงๆมีอีกหลายสีเลยนะที่ให้เลือกนะ แต่วันนี้นี่ก็คือแบบ คัดมาแบบ เรียกว่าเป็นสีสีก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสีแบบสีสีที่เป็นตัวตึง มากๆเลยนะ ในการทาแล้วก็ ถือว่าโอเคเลย ทาไปแล้วรู้สึกว่ามันเบาสบายปากมากๆเลยนะ แล้วก็ความ matte เนี่ย บางคนกลัวว่าเวลาทาลิป matte ไปแล้วเนี่ยมันจะมีความแห้งแบบ แห้งปากมันจะรู้สึกแบบไม่สบายแบบไม่สบายใจไม่หรือเปล่านะ ต้องบอกเลยว่ามันมีความแบบ matte แต่มันไม่ได้ matte แบบ matte แห้งขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาทาไปแล้วก็สบายใจได้ว่ามันจะมีความเบาสบายไปกับริมฝีปาก แล้วก็การติดทนเนี่ยโนมี่คิดว่า มีความติดทนแน่นอน เพราะว่าเมื่อกี้จากที่ลองใช้ทิชชู่เปียกเช็ดไปแล้วเนี่ยต้องออกแรง ต้องออกแรงนิดนึงนะกว่าที่สีมันจะหลุดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้ลิปสติกที่เรียกว่าให้สีสวยเด่นชัด ติดทนนานตลอดวัน แล้วก็ เกลี่ยแล้วก็เนียนไปกับริมฝีปากของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง หนึ่ง choice ที่แนะนำเลยนะสำหรับ Mongrang Liquid Matte นะครับจาก ลิปสติกจาก Mongrang นั่นเองต้องเรียกว่าเป็น สีสีแนะนำเลย ก็ต้องเรียกว่าสวยมากๆ ถูกใจมากๆ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของ Nomy's Review ด้วยเนาะครั้งหน้าเนี่ยจะมีอะไรมา รีวิวกันให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกัน หรือว่าใครที่มีลิปสติก แบรนด์ไหนหรือว่าสีไหนที่อยากให้โนมี่นำมารีวิวก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะ ถ้าไปเจออันไหนถูกใจก็เดี๋ยวจะนำมารีวิวมาแชร์กันให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันวันนี้ก็ต้องเรียกว่า ได้สีปากที่สวยละ สวยแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะ เรียกว่าใช้ได้แบบ ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนไลฟ์สไตล์แบบไหนก็คือใช้ได้หมดเลย โอเค วันนี้ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะ ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย